เคล็ดลับความอร่อยของขนมไทยก็คือความสดใหม่ เพราะเราทำอะไรของเราก็ใช้ของใหม่ตลอดนะ มีมะพร้าวน้ำตาลหรือว่าแป้งเปิ้งละโม่เองหมด ก็เลยอร่อยทุกอย่าง ทำด้วยหัวใจ
คุณสุเมธครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ที่ราชบุรีครับอำเภอบ้านโป่งนะ
อำเภอบ้านโป่งราชบุรีอุ้ย
ใช่
ที่อำเภอบ้านโป่งเนี่ยมันมีอาหารอร่อยๆอยู่เยอะเลยนะ
ใช่ใช่
ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน
ครับ
แล้ววันนี้คุณสุเมธจะพามาชิมคาวหรือหวาน
เป็นอาหารหวานครับเป็นเป็นขนมหวานนะฮะครับ
อาหารหวานนะ อ่ะอ้าวต้องพาไปฮะร้านไหนอยากรู้เหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไป
ครับ คุณสุเมธพาผมมาที่ไหนเนี่ยเอ๊ะเป็นกำแพงอะไรก็ไม่รู้
โอ้ นี่แหละที่ผมตั้งใจพามาก็คือร้านขนมไทย โบราณ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเขาจะเพ้นเรื่องราวต่างๆตั้งแต่สมัยเริ่มต้น
อ๋อโอ้
ของการก่อตั้งร้านนี้ร้านนี้ เป็นร้อยปีแล้วนะครับ
เป็นร้อยปีโอ้งั้นงั้นไม่ไม่ผิดหวัง
ครับ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
อ่ะ
คนไม่เคยมาพอมาถึงเห็นพวกนี้ก็จะรู้เลยว่าร้านนี้เป็นยังไงนี่คือ
ครับ
ภาพวาดเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เริ่มก่อตั้งร้านนี้อันนี้ก็คือคุณยาย
คุณยายของเจ้าของร้านอีกที
เจ้าของร้านอีกทีนึงครับมาถึงตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นเจ้าของร้านคือคุณแม่กัญญา
อ๋อ ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปรู้จักเจ้าของร้าน
ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นอันนี้เป็นรุ่นสอง
รุ่นสองแล้ว
แล้วก็รุ่นสาม
โอ้โหท่าทางคงสูงอายุน่าดูเลย
ก็แปดสิบแล้วฮะ
แปดสิบแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวคุณสุเมธพาผมไปดูเลยไปชม
ครับ มาเชิญเชิญเชิญข้างในเลยครับ
สวัสดีค่ะ กัญญาแดนศิลป์ค่ะ
ครับจะขอพามารู้จัก ร้านขนมไทยชื่อดังของบ้านโป่งนะครับเป็นขนมไทยร้อยล้าน พูดพูดได้จน
เอาใหม่เงินล้าน
เงินล้าน
เงินล้านก็พอ ไม่ต้องเอาร้อยล้าน เดี๋ยวสรรพากรมาเล่นงานเนี่ย เอาใหม่
อ่าผมจะขอพามารู้จักกับขนมไทยเงินล้านของบ้านโป่งนะครับราชบุรี ที่มาที่ไปของร้านเนี่ยเริ่มต้นมากันยังไงครับ
คุณแม่ชอบกินขนมไทยแม่เป็นคนจีนแล้วชอบกินขนมไทยค่ะก็เลยหัดทำ
โอ้
เป็นขนมขี้หนูที่มาจากเพชรบุรีอย่างเงี้ยบ้านพ่อพ่อผัวเขาก็เลยซื้อไว้ให้กินทุกวัน
ครับ
อ่า
แม่ก็ชอบแล้วก็ หัดทำ
โอ้แสดงว่า ตั้งแต่รุ่นแม่ชอบกินนี่ก็แสดงว่านานมากแล้วสิ
รุ่นแม่เป็น ก็จะ ใกล้ร้อยปีแล้ว
โอ้โหเนี่ยเนี่ยขนมเก่าแก่มาก
เพราะแม่เสียไปหมดแล้วแม่
ครับ
เก้า เสียไปก็เกือบเก้าสิบแล้วตอนนั้นน่ะนี่ก็นี่ก็เราก็มารับช่วงต่อ
อ๋อคุณกัญญาก็เลยต้องมารับช่วงต่อ
ต้องมารับช่วงแล้วก็เลี้ยงน้องด้วยไง
โอ้เฉพาะแม่กัญญามาทำนี่ก็
อ๋อ
เจ็ดสิบปีเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนี่โอ้โหเนี่ยเก่าแก่จริง
ฮะจะจะเจ็ดสิบ
อ่า
ครับตั้งแต่รุ่นแม่มานี่นะครับจนถึงปัจจุบันนี้เราเพิ่มจำนวนขนม
อีกหลายอย่าง
ครับ
ก็เลยแม่ก็เริ่มทำขนมถ้วยฟู
อ๋อ
ขนมน้ำดอกไม้ขนมถ้วยตะไลอะไรเงี้ยทำมาทุกอย่าง
ครับ ครับ
แล้วก็มีขนมขี้หนูเนี่ยก็ขายได้ทุกวันทำได้ทุกวัน
ครับ
แต่ข้างหน้าเรานี่นี่คืออุปกรณ์
ค่ะ
การทำขนมขี้หนู
เป็น ใช่เป็นวัตถุดิบ
เริ่มยังไงบ้างคุณคุณคุณกัญญาแช่ข้าว
เริ่มจากแช่ข้าว มาโม่
ข้าวเจ้า
ข้าวสารใช่ใช่เอา
อ่าครับ
อ่า
ข้าวเจ้ามาแช่น้ำแล้วโม่ให้เป็นแป้งแล้วถึงจะมาบดให้ละเอียดแล้วก็นึ่งร่อนให้ร่อนด้วยตะแกรงร่อนแล้วก็มานึ่งแล้วถึงจะได้มาชุบน้ำเชื่อม
โม่
ชุบน้ำเชื่อมเสร็จมาแล้วก็มาอบเทียนอบกับดอกกระดังงา
อ่า
นี่นี่คือดอก
อ่า
ดอกกระดังงาที่
กระดังงา
อ่า
ลนไฟแล้ว
เสร็จแล้วเวลาทานผมว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเด็กที่อายุสี่สิบลงมาเนี่ยไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จัก
อ่า เทคนิคในการทาน
สมัยก่อนก็ขายห่อใบตองเวลาทานก็
ครับ
บีบให้แน่นๆมันก็จะอร่อยกำอร่อย
อ่า
อืมอืม
ต้องบีบแน่นเลยใช่ไหม
ให้มันแน่นบีบให้แน่นๆให้ให้กะทิมันออกมากับ
อ๋อบีบให้กะทิอ
อ๋อ
<laughs> ให้ให้มะพร้าวมันเข้ากับเนื้อแป้งแล้วก็จะทานได้เป็นแท่งๆอร่อย
อก อ่า อ่า
เออเออ
อ่า เวลาทานก็บีบกาปากเข้าปากเลยไม่ต้องใช้ช้อนให้เสียเวลา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆนะจำไว้แต่กรุงเทพไม่ค่อยมีขาย
ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่า
ไม่มีไม่มีขายไม่
จะทำไม่ไหวแล้วมั้งมันลำบาก
เนี่ย อ่า สวยมากเลย คุณกัญญาเนี่ยร้านชื่อกัญญา แต่กัญญานี่กอไม้หันกาดยอหญิงสองตัว
นั่นเป็นชื่อเดิมสมัยก่อน
อ่า
ชื่อชื่อชื่อร้าน
แต่ชื่อสมัยก่อนชื่อจริงๆไม่ใช่อย่างนี้
ค่ะ ใช่เป็นใช้กันนอนหนู
กัญญา
เดือนเดือนกันยายน
ค่ะแต่นี้
เดือนกันยายนอ้าวทำไมถึงชื่อกัญญาล่ะ
เย็นกันเนี่ย ก็เกิดปีนางสาวไทยไงนางสาวไทยคนแรก
อ๋อนางสาวสยามกัญญาเทียมสว่างคนแรกของประเทศไทยเข้าใจเข้าใจนะฮะนี่นี่คือขนมขี้หนู
จ้ะ แล้วก็ ใช่เตี่ยก็เลยตั้งให้ชื่อเป็นชื่อนางงามเลย
อ๋อชื่อนางงามอ๋อ
แทนที่แทนที่โตขึ้นจะได้เป็นนางงามโตขึ้นเป็น
ไม่ เป็นแม่ค้าอย่างเดียว
แม่ค้า
แม่ค้าขายขนมอร่อยอร่อย
ขนม
นอกจากขนมขี้หนูแล้วมีขนมอะไรที่เด่นมากเลย
ก็มีขนมถ้วยฟูขนมตาลขนมกล้วยอะไรหลายอย่าง
อ่าแต่ขนมถ้วยฟูที่เนี่ยนะจะไม่เหมือนที่อื่นคุณสุเมธรู้ดีเลย
ค่ะ
ใช่ คือขนมถ้วยฟูหรือขนมตาลนี่นะฮะ
ขนมถ้วยฟูเราก็จะใส่ใบเตย
ที่มีขาย ข้างนอกที่ว่าที่อื่นเนี่ย เวลากินเนี่ยกินเร็วๆมันจะติดคอ
อ่าใช่ใช่
ครับแต่ของที่นี่ผมลองดูแล้ว กินเร็วยังไงก็ไม่ติดคอเพราะว่ามีความนุ่ม
ค่ะก็จะอร่อยกว่าที่อื่น
นะครับ คือคืออันนี้ผมพอจะทราบว่า เขาใช้ชีสยีสต์เนี่ย
เชื้อเชื้อทำเองทำเอง
เชื้อสด หมัก
ทำเอง
หมักทำ
หมักเชื้อเอง
เลย
เอง
อ๋อ
หมักเชื้อเอง
<laughs> ไม่ได้ใช้เชื้อฝรั่ง
อ่า
หมักเชื้อเองนี่จะ
อร่อย
ค่อนข้างลำบากแล้วก็ใช้เวลาหน่อย
อ่าอ่า เชื้อทำเองมันจะนุ่มเหนียว
ครับ
อ่า
ใช่ กินแล้วไม่ติดคอ
ครับแล้วยังมีขนมตาลอีก
ค่ะ ขนมตาล
ขนมตาลทำยังไง ขนมถ้วยฟูแต่เป็นขนมแบบถ้วยฟูแต่เป็นขนมตาล
ก็ ก็ใช้ลูกตาลมาใส่
อ่า
เนื้อลูกตาล
ลูกตาลเนื้อลูกตาลแท้ๆเลย
ค่ะ
และจากขนม
ก็จะ
ลูกตาลแล้วยังมีตาลเชื่อมอีก
ค่ะ
และที่นี่เชื่อมไม่เหมือนที่อื่นก็คือเชื่อมแล้วไม่เป็นเกล็ด
เป็นเจ้าตาล
แจวตาลแจวตาล
เป็นจาวตาล
ครับ
เชื่อมเราก็เชื่อมใส่น้ำเชื่อมเยอะๆหน่อยมันไม่ได้แห้งไงเลยถึงมีความชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ของเชื่อมที่บ้านก็เลยอร่อยกว่าที่อื่น
อ๋อผมว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้นี่มันมาจากไหน
มันมาจากงอกของลูกตาล
อ่า
มันเป็นงอกของมันปีหนึ่งมันจะยาวมาแล้วก็มาได้เชื่อมอ่ะ
อ๋อ
ก็เรียกว่าปีหนึ่งก็จะมีหนเดียว
คือลูกตาลที่ที่ไปขายเป็นตาลอ่อน
ที่ที่เรายีแล้ว ยีแล้วไม่ฮะลูกตาลแก่เนี่ยที่เรายีมาทำขนมตาล
แล้ว ฮะ
แล้วก็ เอาเม็ดเก็บไว้
ครับ
ให้มันงอก
อ๋อ
มันงอกยาวแล้วถึงจะมาตัดผ่าเชื่อม ก็เรียกว่าทำลำบาก
อ๋อ ครับ
ก็ปีหนึ่งก็ได้กินครั้งเดียว
อ๋อ
ค่ะ ถ้ามาต้นปีก็ไม่ได้กินนะเพราะมันยังไม่งอก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็จะมีเดือนนี้เดือนปลายปลายปี
ครับ
ก็มีเดือนนี้เดี๋ยวพอเชื่อมหมดแล้วก็แล้วกัน
อ๋อ
แล้วหอจะต้องยีลูกตาลแล้วก็ต้องเก็บไว้มันงอกก่อนอีก
อีกปีหนึ่งเออเป็นเป็นเป็น
ปีปีละครั้งปีละครั้ง
<laughs> ปีละครั้ง
อ่า
แล้วเราอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวอ๋อนี่ข้าวเหนียวกอยก็ทาน
นี่
เวลาทานกับแจวตาลมันจะเข้ากันเป็นข้าวเหนียวหน้าลูกตาล
โอ้โหแทนที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวหน้าลูกตาลแทน
อ่าหน้าลูกตาลหน้าแจวตาลเชื่อม
เฉพาะเฉพาะข้าวเหนียวกลอยนี่ก็อร่อยมาก
อ่า
กินแล้ววางไม่ลงนะ
<laughs> เนี่ยใส่งาใส่มะพร้าวแล้วก็ทานแก้มกับลูกตาลเนี่ย
โอ้โห
มันก็จะเข้ากันมันจะหอม
มา ไม่กลัวเบาหวานเลยถ้าเจออย่างนี้เท่าไหร่ก็เท่ากัน
คุณผู้ชมที่อยากชิมฝีมือขนมไทยสูตรโบราณของคุณแม่กัญญา สามารถไปชิมได้ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ ปัจจุบันมีอยู่ด้วยกันสองสาขา คือที่ร้านดั้งเดิมตั้งอยู่ตรงถนนหน้าเทศบาล หรืออยากนั่งชิลๆสไตล์คาเฟ่ ทานขนมไทยพร้อมเครื่องดื่มและเบเกอรี่ ก็แวะไปได้ที่ร้านกัญญาคาเฟ่ค่ะ มีขนมไทยสูตรโบราณให้เลือกทานมากมาย หรือจะซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านก็ได้นะคะ
ผมจะชิมอันแรกเนี่ย ของขึ้นชื่อของเขาเลยคือขนมกล้วย แต่ที่นี่เนี่ยนอกจากมีขนมกล้วยแล้วเขายังมีขนมกล้วยไส้หน่อไม้แต่หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงคุณสุเมธ
อ่า
เขามีแหล่งของเขาโดยเฉพาะเลย
เอาลองดูลองดูอ่า
เนาะลองอื้อหือเนี่ย
มันหนึบมากเลยนะ นี่แหละครับ เป็นถ้วยฟูที่ผมใฝ่ฝันถึงตลอด
อ่า
สมัยนี้ถ้วยฟูเนี่ย กินแล้วจะติดคอ เนื่องจากเขาใส่ไอ้พวกยีสต์เนี่ยยีสต์สำเร็จ
ครับ
มันจะฟูมาก
อ่า
ทำให้ติดคอ
ครับ
ของที่นี่ ผมเชื่อแน่ว่าเป็นยีสต์สดที่หมักเอง
อืม อ่า
กินแล้วไม่ติดคอครับ
ไม่ติดคอเลย
ครับ อ้าว ลองอันนี้เลย
ครับ
เล็งมานานแล้ว
ข้าวเหนียวกลอย
ลองดูข้าวเหนียวกลอย
ครับข้าวเหนียวกลอยเนี่ย มีวิธีทานอยู่สองแบบ
ครับ
นะฮะข้อที่หนึ่งคือตักข้าวเหนียว ตัก
พวกงาครับ
งาน้ำตาลโรยมะพร้าว
ครับ
แต่แหมอันนี้ ธรรมดาเกินไปของผมเนี่ย จะต้องใส่ หลอนตาลเชื่อม
อ๋อ
โอ้โหนี่
ข้าวเหนียวกลอยนี่นะฮะถ้ากลอยคนที่ทำไม่เป็นเนี่ย
อืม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 
จะอันตรายมาก
เห็นว่าเมากันเลยเหรอ
เมาเลยครับผมเคยเมามาแล้ว
อ๋อเหรอ
ผมเป็นคนชอบกิน
อ่า
กลอย
ทีนี้มันเป็นเพราะอะไรถึงเมา
เขาทำไม่สะอาด
ทำให้สะอาดอ๋อ
ครับ อย่างอย่างนี้เขาสะอาดนี่ไม่มีไม่เป็น
ก็ยังก็ไม่เมา
แต่ถ้าคนที่ทำไม่เป็นนะครับโอ้จะเมามาก ครับ
อ่า อือหือ
เป็นไงรสชาติโอ้โหสุดยอด
มีทั้งกลอยมีทั้ง หวานมันมันจากกลอยแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็ความหวานจาก หลอนตาลเชื่อมเนี่ย เอาอะไรมาแลกไม่ยอมจริงๆอร่อยเหลือเกิน
วันนี้นะขอขอบคุณแม่กัญญา
ครับ
มากๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ฝากติดตามรายการนะฮะ เก๋ากินกับอีจันร้านไหนไม่เก๋าเราไม่ไป